ค่ะ ในมุมมองของท่านรองประธานกรรมการบริหารบริษัท RV Connex มีความเห็นว่าทะเลมีความสำคัญอย่างไร และมากน้อยแค่ไหนต่อชีวิตของประชาชนชาวไทยคะ
ครับทั้งในแง่ธุรกิจและในแง่ส่วนตัว ผมคิดว่าทะเลนี่นะครับมีความสำคัญต่อประเทศไทยค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นแหล่งที่สามารถที่จะทำประโยชน์ให้ประเทศไทยเพราะนั้นมีความสำคัญมากครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของประโยชน์ทางทะเลค่ะ ในส่วนของบริษัท RV Connex ได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการที่พื้นที่ทางทะเลมีเสถียรภาพและความมั่นคงคะ
โดยตรงเนี่ยขณะนี้บริษัทก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่โดยทางอ้อมแล้วในเรื่องการขนส่งวัตถุดิบการขนส่งสินค้าเข้ามาสู่บริษัทนั้นเราได้รับประโยชน์จากกิจการนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ทะเล นอกจากนั้นแล้วเรายังมองหาลูกค้า ที่เกี่ยวข้องกับทะเลด้วยเพราะฉะนั้นถือว่ามีความสำคัญต่อ RV Connex มากครับ
ค่ะ ประโยชน์ตรงนี้น่าจะเป็นในเรื่องของถ้าทะเลมีความปลอดภัย การขนส่งสินค้าที่จะเข้าสู่สายการผลิตของบริษัทก็จะปลอดภัยไปด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเราพูดถึงทะเล เรามักจะนึกถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมที่สวยงาม น้ำทะเลที่ใสสะอาดค่ะ แต่ก็ยังมีอีกส่วนที่มีความสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็กิจกรรมทางทะเลที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอย่างมากมายมหาศาลค่ะ ขออนุญาตเรียนถามว่าในส่วนของบริษัท RV Connex ตรงนี้มีบทบาทอย่างไรบ้างในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และการดำเนินงานที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างที่ต้องเอาชนะและก้าวข้ามไปให้ได้ค่ะ
ทรัพยากรทางชาติทางทะเลเนี่ยบริษัทคำนึงถึงตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมหรือสิ่งอุปกรณ์หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมเกี่ยวกับดูแลทะเลเราจะทำเป็นอย่างยิ่งยกตัวอย่างเช่น UAV ที่เราผลิตนั้น เราสามารถที่จะส่งเสริมให้มีการตรวจชายฝั่งตรวจขยะในทะเลตรวจสิ่งแวดล้อมพวกนี้ครับเป็นการสนับสนุน นอกจากนั้นแล้วเรายังส่งเสริมให้ มุมมองของพนักงานของเรา เข้าใจถึงคุณประโยชน์ของทะเลนะครับแล้วก็มีวาระบางวาระที่เราทำเป็นจิตอาสาที่จะช่วยในกิจกรรมเรื่องของทะเลนะครับส่วนหลักๆเลยที่ทางบริษัทน่าจะตอบแทนได้ก็คือเราจะพยายามคิดค้น หรือทำนวัตกรรมอะไรต่างๆที่ตอบแทน ให้กับหน่วยที่ดูแลทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพเรือหรือกรมประมงหรืออะไรพวกนี้ครับที่จะสามารถใช้สิ่งอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ของเราในการที่จะดำรงขีดความสามารถและก็ดูแลทะเลไทยให้อยู่ในสภาพที่ดีตลอดเวลาครับ
ค่ะบทบาทในการรักษาผลประโยชน์ทางทะเลในครั้งนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตอุปกรณ์ต่างๆเพื่อช่วยสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
ครับ
ค่ะเป็นที่ทราบกันว่าทางบริษัท RV Connex เองกับกองทัพเรือได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะคะขออนุญาตเรียนถามว่าบริษัท RV Connex มีความคาดหวังอย่างไรบ้างกับกองทัพเรือค่ะในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ดูแลด้านความปลอดภัยของเส้นทางคมนาคมทางทะเลทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะ
เราตระหนักเสนอนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วว่าการดูแลท้องทะเลเส้นทางการเดินเรือเป็นภาระที่สำคัญ RV Connex ก็พยายามทำนวัตกรรมพยายามทำสิ่งอุปกรณ์ที่ตอบสนองเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพเรือ นะครับที่จะสามารถที่จะใช้ในกิจการและก็ดูแลท้องทะเลไทยของพวกเราด้วยให้เป็นอย่างดี ซึ่งหลายๆอย่างเราก็ทั้ง ทำขึ้นมาคิดค้นใหม่และก็เรียนปรึกษาทางกองทัพเรือเรียนปรึกษาทางหน่วยที่เกี่ยวข้องว่าพวกนี้จะทำอะไรได้มั่งทำอะไรได้มั่งซึ่งเราคาดหวังว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ให้กับกองทัพเรือหรือหน่วยเกี่ยวข้องนะครับเราก็จะสนับสนุนกิจกรรมนี้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะกับประเด็นเรื่องของกรอบความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆที่จะช่วยปกป้องพื้นที่ทางทะเลให้ปลอดภัยแล้วก็คงอยู่ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะขออนุญาตเรียนถามว่าท่านมองว่าประเด็นนี้ค่ะมีความสำคัญอย่างไรและในอนาคตข้างหน้าควรจะเป็นในลักษณะไหนคะ
ความสำคัญทางทะเลนั้นของท้องทะเลนั้นคงไม่ต้องเรียนแล้วนะครับเพราะว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง กรอบความร่วมมือขณะนี้กองทัพเรือซึ่งเป็นหน่วยหลักในการดูแลเราก็ชื่นชมที่ดำเนินการนะครับ แต่หลายๆอย่างขออนุญาตเรียนตามตรงว่าของประเทศเราเนี่ยในการที่จะร่วมมือมาจับมือกันเนี่ยอาจจะติดขัดด้วยระเบียบกฎหมายและอะไรที่เกี่ยวข้อง ความคาดหวังก็คือว่า เราอยากให้กองทัพเรือเป็นแกน ในการดำเนินงานในเรื่องที่เกี่ยวข้อง โดยเกี่ยวข้องต่างๆเข้ามาร่วมและบริษัทเอกชนนะครับเมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วเราก็ เข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรมสร้างวัสดุอุปกรณ์สร้างสิ่งอุปกรณ์เพื่อสนับสนุนกัน ซึ่งเมื่อทำอย่างนี้แล้วนะครับผมคิดว่าประเทศชาติ ประเทศไทยในการดูแลท้องทะเลโดยมีกองทัพเรือเป็นแกนนำนั้นน่าจะไปได้ดีพอสมควรครับ